ขอแนะนำไม้ อีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกระถินเทพา ผมปลูกไว้เพียงหนึ่งต้นในที่ดินของผม ต้องบอกว่ามันโตเร็วมาก เขาบอกว่า สามถึงห้า ปีนะครับ ก็เริ่มให้ร่มเงา ได้เห็นลำต้นที่ ใหญ่เท่าลำแข้งนะครับ แนะนำเลยครับ ต้นกระถินเทพา ไม้โตเร็ว เน้นใช้งานเร็วครับ เนี่ยครับ ที่เห็นลำต้น ตรงชะลูดแบบนี้ จริงๆแล้วผมแค่ตัดแต่งกิ่งมันนะครับ ผมเอากิ่งมันออกเยอะเลยครับ ตอนนี้เหลือไว้แค่ยอดมัน ผมอยากให้เขาไปเจริญเติบโตที่ด้านบน ไปแตกกิ่งที่ด้านบนยอดนะครับ สวยงามครับ โดยเฉพาะใบมันผมชอบมาก ใบมันมีเอกลักษณ์ และมีลำต้นที่ ตรงนะครับ โตเร็วครับ ถ้าใครที่ต้องการจะใช้งานไม้ ภายใน ห้า ปีนะครับ รับรองครับ ท่านได้ ใช้ไม้กระถินเทพาแน่นอน เป็นไม้น่าปลูกเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดที่ดินท่านยังไม่มีต้นไม้ เนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแนะนำไม้ที่ผมชอบครับ กระถินเทพา ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ